ท่านผู้ชมครับ ราคาน้ำมันและราคาทองคำเป็นอย่างไรบ้างสัปดาห์นี้เรามาดูราคาน้ำมันก่อน ดูชาร์ตหน่อยนะครับ
ครับ
วันนี้มาแปลก <laughs> ทำไมถึงแปลกวันนี้ชาร์ตเนี่ย
คือต้องเรียนท่านผู้ชมว่าทำไมถึงเรา ไม่พยากรณ์นะฮะไม่มีพยากรณ์แม้แต่วันเดียวนะฮะเนื่องจากดวงดาวเดินนี่เอาเชื่อถือแล้วไม่ได้เอาแน่ไม่ได้จะบอกไม่เชื่อก็ไม่ได้นะ
ฮะ
ลักษณะของการที่
ดาวมันเดินแปลก
แปลกมากนะไม่สามารถจะพยากรณ์ได้เลยว่าก็ต้องบอกได้ว่าถ้าตกก็ตกแบบดิ่งมากๆ
ครับ มากเลยครับ
นะขึ้นก็ขึ้นแบบ เรียกว่าไม่มีหูรูดเลยนะ
ครับนะตกก็ตกไม่มีหูรูดขึ้นก็ไม่มีลิมิตอย่างนั้นนะครับ
ไม่มีมา ท่านจะเห็นน้ำมัน40 บาทได้นะฮะ
ครับหรือน้ำมันอาจจะตกเยอะหวบลงมาแล้วก็ได้
เหลือ 20 บาทก็ได้นะฮะ
ใช่อาจจะมีอะไรทดแทนขึ้นมานะครับราคาน้ำมัน
ครับ ครับ
โอเปกก็บอกว่าหวั่นไหวเลยมีพลังงานทดแทนขึ้นมา
ครับ ว่า ไม่ใช่เราไม่พยากรณ์นะพยากรณ์ไม่ได้ครับ
เราไม่อยากเดาอะครับ
ไม่อยากเดา
คือเดาไปแล้วเดี๋ยวผิดก็รู้สึกว่าเดี๋ยวจะเสียชื่อนะครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องดาวที่ทำมุมใหม่ขึ้นมานะครับอ่าน
อ่านได้อย่างนี้
ได้อย่างนี้ทองคำเป็นอย่างไรบ้างทองคำยังพยากรณ์ได้อยู่นะฮะ
ไม่ใช่พยากรณ์ได้อยู่
ทองคำเนี่ย
ก็ยังอยู่ในช่วงที่ถือว่าจะยังขึ้นไม่ได้บ้างนะไม่บางวันอาจจะขึ้นมากด้วยซ้ำไปแต่ก็เวลาลงก็ลงก็ถือว่า
ลงก็หวบเหมือนกันนะ
หวบเหมือนกันนะฮะ
ขึ้นก็ขึ้นหวบขึ้นก็ขึ้นหวบหวบลงก็ลงหวบหวบเหมือนกันนะ
สรุปแล้ว ก็มาอยู่ที่ตรงกลางกลางฮะ
ขึ้นนิดหน่อยนะครับทองคำสัปดาห์นี้พยากรณ์ว่าขึ้นนิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อย